สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเจ้าที่ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดมาให้คุณดีกว่า บางครั้งหลายๆคนก็ถามว่าบ้านเลขที่ของตัวเองเนี่ย บ้านเลขที่เนี้ยดีไหม เจ้าที่ดีไหม ให้โชคให้ลาภไหม บางคนก็ถามแม่หมอว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย เบอร์เนี้ยดีไหม ให้ผลในด้านใดบ้าง แม่หมอก็ตอบไปให้นะว่าเบอร์ที่คุณใช้มันดีกับคุณไม่ดีกับคุณยังไง มันจะดีไม่ดีด้านไหนยังไงก็ตอบให้ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า เจ้าที่ของคุณเนี่ยค่ะ เจ้าที่เจ้าทางในบ้านของคุณเนี่ยจะดึงดูดสิ่งใดมาให้คุณนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าที่ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดมาให้คุณ อย่างเจ้าที่ของแม่หมอเนี่ยก็เป็นบริวารของ อ่าพระแม่กวนอิมอ้อมีคนถามแม่หมอว่าถ้ากรณีย้ายบ้าน แล้วเจ้าที่เราจะทำยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะทำยังไง เวลาที่คุณย้ายบ้านเนี่ย ยังไงคุณอย่าลืมเชิญเจ้าที่เจ้าทางเขาไปด้วยนะคะ ก็วิธีการเชิญก็คือคุณก็อาจจะจุดธูปต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าลูกจะขออนุญาต ถ้าย้ายบ้านจะขออนุญาตเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ไปประทับที่บ้านใหม่ และจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขออนุญาตเชิญเจ้าที่เชิญเจ้าที่ที่บ้านเนี้ยไปไปประทับที่บ้านใหม่ด้วยด้วย เสร็จแล้วคุณก็ไปจุดธูปบอกกับเจ้าที่นะคะว่า ถ้าเจ้าที่ขาวันนี้วันนี้วันนี้ลูกเนี่ยจะย้ายเข้าบ้านนี้นะ ถ้าวันใดที่ลูกย้ายเนี่ยก็ขอเชิญท่านเจ้าที่เนี่ย เข้าไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันไปคุ้มครองลูกนะคะ ให้โชคให้ลาภลูกดูแลลูกให้ปลอดภัยและอยู่สุขสบายนะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยค่ะ เราบอกเขาอย่างนี้นะคะ เออได้นะ คือพูดง่ายๆ พระเจ้าในบ้านคุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางในบ้านคุณให้คุณมองเสมือนกับเป็นเครือญาติเป็นพ่อแม่เครือญาติของคุณนะเวลาคุณจะไปไหนคุณก็ต้องพาเขาไปด้วยอย่างเงี้ยถูกไหม เออแค่เราจะบอกผ่านเขาโดยการจุดธูปบอกกล่าวผ่านนะคะอืมแล้วอ๋อขอเสริมอีกนิดใครที่เคยถามแม่หมอว่า เอ่อเคยบนเอาไว้นะคะบนเอาไว้ที่ประเทศจีนอย่างเงี้ยเบอร์บนเอาไว้ที่อเมริกาก็แล้วแต่แล้วทีเนี้ย มันไม่มีโอกาสได้กลับไปที่ตรงนั้นไง เราจะทำยังไงดีแต่เราจดจำตลอดเวลาไม่รู้จะไปแก้บนยังไงไม่แก้ก็ไม่ได้ <laughs> อันนี้แม่หมอบอกนะคะว่าถ้าคุณบนที่ตรงไหนเนี่ยบางครั้งถ้าคุณไม่สะดวกคุณก็อาจจะ จุดจุดที่บ้านที่คุณนี่แหละต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนี่แหละค่ะบอกบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยลูกเคยบนองค์อะไรไว้ที่ตรงไหน อย่างเช่นที่ที่ ซัวเถาอ่าสมมติว่าไปไปบนไว้ที่ซัวเถาเคยบนกับหลวงปู่ไว้ที่ซัวเถาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ถ้าได้อย่างนี้จะเข้าไปแก้บนอย่างนี้อย่างนี้ทีนี้ลูกยังไม่มีโอกาสได้ไปลูกขออนุญาตแก้บนผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกองค์จากที่บ้านณเวลานี้ก่อนนะคะถ้าวันใดลูกมีโอกาสได้กลับไปตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งค่อยไปแก้บนอีกรอบนึง ทีนี้พอคุณอธิษฐานเสร็จคุณก็แก้บนที่บ้านเลยค่ะ คุณบนอะไรไว้ก็แก้ที่บ้านนี่แหละและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ส่งไปให้เขาที่ทางนู้นนะคะแล้วเมื่อไหร่อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณแก้บนไปรอบนึงแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสได้กลับไปเนี่ยแล้วคุณค่อย ค่อยไปแก้บนอีกครั้งหนึ่งได้แบบนี้ได้นะคะแต่อย่าทิ้งไปเลยนะทิ้งไปเลยไม่ดีนะคะแบบไม่ทำไปเลยอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาถือวาจาสัตย์นะคะคุณแค่คิดในใจเขาก็ได้ยินคุณบนในใจเขาก็ได้ยินนะจำไว้นะคะอย่าล้อเล่น อ่ามาดูกันดีกว่าเข้าหัวข้อซะทีเนาะ <laughs> เอ่ออ่าก็เป็นเป็นความรู้ให้นะเจ้าที่ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดมาหาคุณนะคะ อ่า Page of Cups เจ้าที่ของคุณจะประทานบุตรน้อยๆมาให้คุณเพราะรู้สึกว่าคุณอยากได้บุตร เออบางคนอยากได้บุตรแต่อาจจะติดที่เจ้าที่ที่บ้านหรือเปล่าคุณอาจจะต้องไปขอเจ้าที่ที่บ้านนะคะ เอ่อในบ้านเราเนี่ย ถ้าคุณมองว่าพระพุทธองค์เนี่ยใหญ่ที่สุดแต่จริงเลยแต่เออแต่ไม่ใช่นะคะพระพระพุทธองค์ใหญ่ที่สุดก็จริงแต่ผู้ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านน่ะคือเจ้าที่ของคุณนะจำไว้ ครั้งหนึ่งแม่หมอเนี่ยเคยส่งเคยส่งเคยเชิญเคยเชิญอ่า อ่าองค์พระศิวะไปให้เพื่อนแม่หมอเพื่อที่จะไปช่วยเขากำจัดอสูร <laughs> ปรากฏว่า พระศิวะไปถึงเนี่ยเขาบอกว่าเข้าบ้านไม่ได้กลับออกมาใหม่เขาบอกเอาทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ เจ้าที่เขาไม่ให้เข้าบ้านอ่าเจ้าที่เขาปกป้องบ้านเขาไง คือในบ้านเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่อยู่แต่องค์ของแม่หมอปราบอสูรใช่ป่ะแล้วแม่หมอก็จะส่งไปช่วยเขาปรากฏว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าทางเจ้าของบ้านฝั่งนู้นนะไม่ได้ขอเจ้าที่เอาไว้ว่าให้ให้ให้อนุญาตให้องค์เราอะเข้าไปได้ ต่อให้องค์เราเป็นมหาเทพสูงขนาดไหนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านคนอื่นได้นะ คุณสังเกตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านไหนก็อยู่บ้านนั้นนะเขาจะไม่ไปก้ามกลายบ้านของคนอื่น คือเหมือนกับว่า เจ้าของเราอยู่ตรงไหนนะเขาก็อยู่ตรงนั้นอย่างแม่หมอเวลาไปไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะแบบตั้งขบวนเลยค่ะขบวนพาเหรดยาวๆนะคะแห่กันไปด้วยกันนะคะเขาจะไม่ไปแวะบ้านคนอื่นหรือถ้าเจ้าที่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างๆรอบๆเขาอยากจะมาอยู่เขาก็ต้องมาขอนะคะมาขอว่าขอมาอยู่ด้วยได้ไหมอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น บางครั้งถ้าคุณติดขัดอะไรเนี่ยให้คุณบอกกล่าวเจ้าที่ของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตถ้าคุณติดขัดเงินทองธุรกิจการงานเรื่องของคนไม่ดีกับคุณเรื่องของบุตรอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยบางครั้งคุณขอเจ้าที่ได้นะอย่างพวกคุณใส่มนต์ดำบางทีเจ้าที่เป็นด่านแรกนะที่ปกป้องคุณนะคะก่อนที่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ไม่ปราบผีเขามีแต่เมตตาอาผีมาก็นั่งแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาถูกป่ะเขาไม่มาฆ่าผีหรอกแต่เจ้าที่เจ้าทางอ่ะเขาจะปกปกปกป้องคุณทีนี้เขามีอิทธิฤทธิ์มากขนาดไหนอยู่ที่การปฏิบัติของคุณ ถ้าคุณนั่งทำสมาธิแผ่บุญให้เขาเยอะๆแผ่บุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆแผ่บุญให้เจ้าที่เยอะๆเจ้าที่ก็จะมีพลังจากบุญที่คุณแผ่ให้เนี่ยปกป้องตัวคุณเองสะท้อนกลับมาเหมือนกันถ้าคุณทำสมาธิแผ่บุญให้เขาเยอะๆเวลาที่คุณไปขออะไรเขาก็จะมีพลังอ่ะที่จะไปขอให้คุณหรือมีพลังที่จะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะว่าโอ้ยลูกเรือนลูกเรือนที่อยู่บ้านเลขที่นี้เนี่ยใครจะขอบุตรใครจะขอโชคลาภขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาก็จะรายงานตัวคุณไปไงว่าคุณน่ะทำดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะรายงานให้คุณไปถึงเบื้องบนนะคะเจ้าที่คุณสำคัญนะคะเขาบอกว่าหนึ่งละสิ่งที่เขาจะดึงดูดให้คุณนะคะก็คือบุตร การที่คุณจะมีบุตรบุตรดีบุตรน่ารักบุตรอภิชาติบุตรบุตรที่เป็นเด็กว่าว่านอนสอนง่ายนะคะอือฮึอ่ะสองดาบ สี่เหรียญ ใครอยากได้อำนาจแห่งฌานบ้าง <laughs> The Empress อ่า Queen of Wands โหมาครบนะคะจัดเต็มเอ่อใครอยากได้อำนาจแห่งฌานแต่บอกไว้ก่อนนะเจ้าที่ของคุณไม่ได้ให้ตาทิพย์คุณได้นะคะตาทิพย์ของคุณน่ะมาจากองค์ประจำองค์ใหญ่ของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ของคุณที่จะให้คุณเพราะการเปิดตาทิพย์ไม่ใช่สิ่งเล่นๆนะคุณอย่ามองว่าเฮ้ยมันมีวิธีเปิดตาทิพย์ได้เราจะรีบเปิดเปิดแล้วเราจะได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นได้มันจะเป็นกิเลส และที่สำคัญถ้าคุณเห็นนะคุณก็เห็นผีเห็นอสูรได้และยุคนี้อสูรเยอะคุณจะไม่ปลอดภัยคุณเห็นเขาเขาเห็นคุณคุณเห็นผีได้เมื่อไหร่ผีเห็นคุณได้เมื่อนั้นคุณเห็นอสูรได้เมื่อไหร่อสูรเห็นคุณได้เมื่อนั้นเมื่อเห็นได้แสดงว่าเขากระทำต่อกายทิพย์ของคุณได้อันตรายทุกเวลานะคะดังนั้นการจะเปิดตาทิพย์การจะมีเซนส์พิเศษก็ต้องรอให้องค์ของคุณเขาเห็นว่าบารมีคุณถึงแล้วเดี๋ยวเขาก็ให้ตาทิพย์คุณเองแหละค่ะไม่ต้องรีบรีบเร่งเพียงแต่คุณปฏิบัติจิตให้เป็นสมาธิวิธีการปฏิบัติจิตให้เป็นสมาธิให้ไปถึงการที่เขาสามารถเปิดดวงตาทิพย์ให้คุณได้แม่หมอเคยลงคลิปไปแล้วก็ไปหาฟังเนาะแต่เหมือนว่าคุณจะได้นะคุณจะได้คุณแค่เร่งปฏิบัติ เอ่อเจ้าที่ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดมาหาคุณเขาจะดึงดูดความร่ำรวย ความมั่งคั่งความสุขสบายจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีได้อะค่ะจะทำให้คุณอยู่สุขสบายแบบคุณนายได้จะทำให้คุณปลอดภัยนะคะเอ่อเขาอาจจะดึงดูดพวกอสังหาริมทรัพย์ดึงดูดผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณได้นะคะที่สำคัญเรื่องงานนะคะเรื่องงานใครที่สมัครงานไว้แล้วไม่เคยได้สักทีนะไปขอเจ้าที่เจ้าทางของคุณเลยค่ะเขาจะช่วยคุณทีนี้หลายคนถามว่า จะจุดธูปขอเจ้าที่เนี่ยมันธูปกี่ดอกคะบางที่ก็บอกสามบางที่ก็ห้าบางที่ก็เจ็ดบางที่ก็เก้ามันคืออะไรเขางง สำหรับของแม่หมอสายของแม่หมอเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าองค์ของคุณคือใคร การจุดเจ้าที่จะไม่เหมือนกันเพราะเจ้าที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริวารขององค์ใหญ่ของคุณ ถ้าองค์ใหญ่ของคุณคือพระแม่กวนอิมคือพระพระแม่อุมาพระศิวะก็ดีอ่าคือพระยุไลก็ดีคือองค์นิวาก็ดีคือองค์ชายองค์หญิงก็ดีคือองค์พระพิฆเนศก็ดีคุณต้องจุดธูปเก้าดอก อ่าฮะแต่ถ้าเป็นลักษณะของ ยกเว้นศรีสุโธนาคราชศรีสุโธนาคราชกับครุฑดำ แม่หมอเคยบอกไปแล้วศรีสุโธนาคราชกับครุฑดำเขาเปลี่ยนภพภูมิจากครุฑและนาคราชขึ้นสู่มหาเทพแล้วนะคะ นานแล้ว ทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าคุณ จะจะจุดธูปเจ้าที่ที่เป็นฝั่งของศรีสุโธนาคราชกับครุฑดำจุดธูปเก้าดอกนะคะเก้าดอกเพราะเขาถือเป็นมหาเทพไปแล้วแต่ถ้าเป็นนาคราชทั่วไปหรือครุฑทั่วทั่วไปเนี่ยให้จุดธูปที่ห้าดอก ห้าดอกนะคะห้าดอก หรือเจ็ดดอกก็ได้อ่าแต่ถ้าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเป็นบริวารของหลวงปู่ทั่วทั่วไปคุณจุดธูปสามดอก ทุกครั้งที่จุดธูปห้ามปักลงดินนะถ้าปักลงดินคุณจะไป ไปแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีนะคะให้มีโต๊ะค่ะมีโต๊ะให้เขานะคะมีโต๊ะให้เขาไม่ใช่ปูกับพื้นปูกับพื้นเนี่ยให้ผีให้สางให้ผีให้สางเราจุดดอกเดียวก็พอเออถ้าบนโต๊ะนะให้ให้ทำบนโต๊ะมีผ้าคลุมมีดอกไม้มีผลไม้อะไรเงี้ยค่ะจุดธูปขอเขานะทีนี้คุณก็ต้องรู้เองแหละค่ะว่าองค์ของคุณคือใครนะคะถ้าคุณไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆคุณก็จุดไปที่เก้าดอกเลยค่ะคือนับถือองค์ใหญ่ไว้ก่อนเลยเพราะยังไงองค์ใหญ่เนี่ยเขาคุ้มครองแผ่ทุกคนทั่วอยู่แล้วถูกป่ะถ้าคุณไม่รู้จริงๆก็เก้าดอกไปเลยอย่างน้อยเก้าดอกมันคือการเหมือนกับนอบน้อมให้เขานะคะเออเฮ้ ยังไงยังไงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะประทานให้คุณถ้าคุณจิตดีคุณขอเขายังไงเขาก็ให้คุณนะคะเพราะเขาจิตดีเอ่อเจ้าที่เจ้าทางคุณน่ารักมากเลยนะคะเห็นไหมเจ้าที่เจ้าทางคุณเป็นบริวารของพระแม่กวนอิมพระแม่อุมานะคะเอ่อเหล่าพระแม่ทั้งหลายเลยนะคะอือฮึแล้วก็เป็นบริวารขององค์ชายองค์หญิงกับองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะถ้าตามหน้าไพ่นะคุณจุดธูปเก้าดอกได้เลยใครที่ติดตามในสำรับหน้าไพ่ชุดนี้หรือว่าคลิป Random นี้นะคะเขาจะดึงดูดเรื่องการงานงานที่มั่นคงงานที่ถ้าคุณไปสมัครงานจะได้งานที่เป็นผู้บริหารระดับสูง เอ่อ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามที่คุณสมหวังนะคะถ้าจะสอบก็สอบได้ละค่ะจะมหาลัยไหนสอบไหนสอบได้หมดใครที่ประกอบกิจการส่วนตัวคุณก็จะมีกิจการที่มั่นคงเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงนะคะคุณจะมีชีวิตที่ได้อยู่อย่างสุขสบายอ่ะสุขสบายอ่ะไม่ว่าจะเพศไหนๆก็ได้นะ อ่าทีนี้ The Star โอ้ เอ่อเขาจะดึงดูดความความปลอดภัยให้คุณนะคะคือคุณจะอยู่อย่างปลอดภัยไม่ได้โดนพวกอสูรร้ายโดนพวกผีมาก้ำกายคุณนะคะปราศจากพวกเชื้อร้ายต่างๆนะคะอือหือเศรษฐีนีนะคะ The Sun โอ้โหเอาถึงแค่นี้พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ คือเจ้าที่ของคุณเนี่ยเขาจะมอบความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ให้คุณนะคะอ๋อ บางคนบอกยังไม่ได้ขอคู่เลยอะทั้งนี้และทั้งนั้นเห็นไหมว่ามันไม่ได้ขึ้นเรื่องคู่แต่มันขึ้นบุตร ขึ้นงานขึ้นเงินยศศักดิ์ฐานะชื่อเสียงความร่ำรวยความรุ่งเรืองความเจริญได้หมดยกเว้นคู่เขาไม่ได้ให้เพราะอะไรเพราะเจ้าที่เจ้าทาง ให้คู่คุณไม่ได้นะคะ คู่ของคุณคุณต้องไปขอกับองค์ของคุณเอง ถ้าคุณเป็นนาคราชภุชงค์นาคราช คุณก็ไปขอกับภุชงค์นาคราช คุณเป็นบริวารพระแม่กวนอิมคุณก็ไปขอกับพระแม่กวนอิมเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่ได้ที่จะให้เรื่องคู่ของคุณได้นะคะ ดังนั้นหน้าไพ่แม่หมอก็จะให้แค่นี้ โอเคนะ ถ้าใครงานเงินชื่อเสียงเกียรติยศความปลอดภัยเรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องผีเรื่องอะไรก็แล้วแต่น่ะสิ่งเหล่านี้คุณขอได้หมดเขาจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มาหาคุณนะคะ ใครที่เงินเคยติดขัดตึงมือเนี่ย คุณก็จะได้ยกระดับกิจการขึ้นมาเป็นเศรษฐีนีได้เลยค่ะ มีเงินเข้ามาเยอะแยะเลย แล้วตัวคุณเองก็จะมีชื่อเสียงเด่นดังในวันข้างหน้านะ มีชื่อเสียงเด่นดัง มียศศักดิ์นะคะ ชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ มีคนรู้จักนับถือกันนะคะ ตัวคุณเองก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนที่ดี มีความรับผิดชอบสูงนะคะเป็น เสาหลักของครอบครัวที่มั่นคงที่เก่ง แล้วก็จะมีโภคทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์เงินทองมากมายที่สำคัญได้บุตรสมใจหวังครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ส่วนเรื่องบุตร ส่วนเรื่องความรักก็ไปขอองค์ประจำตัวกันเอาเองนะอ่ะอันนี้คือพลังงานหน้าไพ่นะคะ เจ้าที่ของคุณจะดึงดูดสิ่งใดมาหาคุณตามนี้เลยค่ะ ก็รับพลังงานหน้าไพ่เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ